ช่วง Thailand Reopening เศรษฐกิจไทยไปต่อวันนี้นะคะ เราคุยกันถึงภาคการท่องเที่ยว กรุงเทพเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมนะของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ผลการสำรวจค่ะเว็บไซต์ Thailand Travel Leisure นะคะเขาเปิดเผยการลงคะแนนค่ะจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่ดีที่สุดในอาเซียนเลยนะคะ เพราะว่าเรามีรอยยิ้มที่อบอุ่น มีสตรีทฟู้ดที่เป็นจุดเด่นอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ยังมีการท่องเที่ยวที่หลากหลายมากๆ ดังนั้นการเปิดประเทศครั้งนี้ ทางกรุงเทพมหานคร และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาเตรียมพร้อมรับมือนักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยด้วยกันเองไว้ยังไงกันบ้าง มีโอกาสได้พูดคุยกับ 2 ผู้บริหารจากทั้ง 2 หน่วยงานนะคะ ดิฉันพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่กันเลย เดี๋ยวไปติดตามจากสัมภาษณ์พิเศษนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นุ้ยอยู่กับท่านรองฐปณีหรือว่าท่านรองกลางค่ะ รองผู้ว่าทททนะคะ แล้วก็ดรยุ้ยค่ะ ประธานที่ปรึกษายุทธศาสตร์ทีมผู้ว่ากทม ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ชวนทั้งสองท่านมาเจอกันจุดที่เป็นแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพด้านหลังเราคือพระพรหมเอราวัณนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาตินะคะ ต้องมาไหว้ขอพรกัน แล้วถ้ามองไปบริเวณโดยรอบค่ะสถานที่สำคัญมากมาย ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าโรงแรมที่พักร้านอาหารใช่ค่ะเรียกว่าครบเครื่องในจุดนี้
แหล่งช้อปปิ้งพาราไดซ์ใช่
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการเปิดประเทศเปิดเมืองของเรา 1 กรกฎาคมผ่านมาแล้ว เรามองเป้าหมายยังไง ไปจนถึงสิ้นปีบ้างคะว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมามากน้อยแค่ไหนคะท่านรอง
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเราได้โจทย์ที่ท้าทายจากท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะคะว่าเป้าหมายที่เราเคยตั้งเป้าไว้ที่ 7-15 ล้านคนเนี่ยตอนนี้พอสถานการณ์มันดีขึ้นเราเริ่มมีการเปิดประเทศแบบ fully relax แล้วเนี่ยท่านก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 10 ล้านคน อันนี้เป็นโจทย์เป้าที่เราต้องทำให้ได้
ค่ะ
ส่วนเป้านักท่องเที่ยวชาวไทยก็คือเดินทางในประเทศเนี่ย
ค่ะ
เราก็ตั้งเป้า challenge อยู่แล้วท้าทายที่ 160 ล้านคนครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วถ้ารวมทั้งในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกับนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ย
ค่ะ
เงินรายได้ต้องเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเข้าสู่ผู้ประกอบการเนี่ยจริงๆแล้วก็คือว่าไม่ต่ำกว่า 1.5 เราก็ประมาณการไว้ที่ 1.2 ถึง 1.5 รวมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ
ค่ะ อย่างเจาะในพื้นที่กรุงเทพเองเนี่ยค่ะ เราตั้งเป้าไว้ยังไง เพราะว่าถ้าดูก่อนเกิดโควิด นักท่องเที่ยวในกรุงเทพ 20 กว่าล้าน เม็ดเงินรายได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าล้าน ตอนนี้เราประเมินล่าสุดในกรุงเทพไว้ยังไงคะ
ค่ะกรุงเทพนี่ถือว่าเป็น capital เป็นเมืองหลวง เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็เป็น springboard ไปยังแหล่งท่องเที่ยวในอีกหลายพื้นที่ ถ้าเราดูตัวเลขปีฐานที่เป็นปีที่ดีที่สุดก็คือปี
ค่ะ
62 เนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามากรุงเทพเนี่ยนะคะก็ประมาณ 28-29 ล้านซึ่งก็ถือว่าประมาณ
ค่ะ
70% เลยนะคะของนักท่องเที่ยวรวมทั้งประเทศ ส่วนรายได้เนี่ยประมาณ 800,000 กว่าล้านก็ประมาณสัก 25% นี่ตอนนี้เองเนี่ยเราก็คิดว่าในส่วนของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา
ค่ะ
แน่นอนว่าการเปิดประเทศหน้าด่านที่เขาเข้ามาก็คือที่สุวรรณภูมิที่ดอนเมืองรวมถึงที่ภูเก็ตแต่ตอนนี้ที่สุวรรณภูมิเองเราก็มี
ค่ะ
ตัวเลขที่ทำให้เห็นรอยยิ้มในทุกๆวัน
ค่ะ
ในช่วง 1 มกราจนถึงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เราก็เห็นนักท่องเที่ยวแตะเข้ามาที่
ค่ะ
2 ล้านกว่าแล้วนะคะ ก็เข้ามาที่กรุงเทพประมาณล้านกว่า ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยพอเราเห็น mood and tone momentum ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คิดว่า เราน่าจะเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ ที่แตะเข้ามาที่สุวรรณภูมิเนี่ยน่าจะประมาณ 50,000 คนแล้วล่ะค่ะ ถ้าประมาณ 50,000 คนปีฐานปกติเนี่ยเรารับได้วันละแสนถ้า
ค่ะ
50,000 คนเราก็ถือว่าเราก็happy แล้วนะคะ แล้วในปลายปีเราก็คิดว่าในช่วงที่เราจะต้อง peak ที่สุดก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา ซึ่งก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
high season ของตลาดยุโรปและ long haul เนี่ยก็น่าจะทำตัวเลขให้ได้ 10 ล้านกว่าหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำค่ะ
ค่ะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีแนวโน้มกลับมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามถึงในส่วนกรุงเทพมหานครเราเป็นเจ้าบ้านนะคะ เราต้องเตรียมเรื่องของสถานที่การอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างในการกลับมาของพวกเขาคะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะคะท่านผู้ว่าก็มีออกมาประกาศใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับการต้องบอกว่า Thailand Pass ละก็คือเหมือนกับว่าเราเปิดจริงๆต้องบอกว่าเปิดทุกอย่างเลยดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานให้บริการต่างๆนะคะ ซึ่งคือเราคิดว่าขนาดครึ่งปีแรกนะคะเรายังไม่เปิดเนี่ยทางท่องเที่ยวการท่องเที่ยวยังนำมาได้2ล้านกว่านะคะดังนั้นโจทย์เราที่ว่าจนถึงสิ้นปีเนี่ยถ้าเราเปิดทุกอย่างแบบนี้เนี่ยนะคะเราคิดว่าตัวเลข10ล้านเนี่ยก็เป็นตัวเลขเป็นไปได้ในทางกทมเองในฐานะเจ้าของพื้นที่นะคะเราเองก็ให้ยินดีให้ความร่วมมือกับทางการท่องเที่ยวทุกอย่างนะคะเพื่อจะทำให้โจทย์ของเราเนี่ยร่วมกันก็เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาในกรุงเทพนะคะแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเราก็เตรียมพร้อมแหละทำงานประสานกันอยู่ตลอดนะคะ เชื่อว่าจะนำไปสู่แนวโน้มที่ดียิ่งขึ้น ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลย กลับมาถ้าดูจำนวนนักท่องเที่ยวตอนนี้ที่เริ่มเข้ามาเนี่ยจากเมื่อก่อนเราอาจจะบอกว่าพึ่งพานักท่องเที่ยวจีนเยอะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะสถานการณ์เปลี่ยนอินเดียมาเยอะจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเตรียมการที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะดึงดูดการใช้จ่ายเงินของกลุ่มนี้บ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ที่รัฐบาลเปิด Travel Bubble กับตลาดอินเดียเมื่อเดือนมีนาเนี่ยทำให้มันมีผลต่อการเดินทางเข้ามาของตลาดนักท่องเที่ยวอินเดียที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน
ค่ะ
และตอนนี้ก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วนักท่องเที่ยวอินเดียเองเนี่ยนะคะก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยคือเขามา enjoy กับ soft power ของประเทศไทย รวมถึงของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ตอนนี้ต้องฝากท่านดรยุ้ยด้วยนะคะว่านักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะมากรุงเทพ ตอนนี้เขาอยากมาทานอาหารไทยที่เป็นสไตล์ Indian เขาอยากมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวคือคนอินเดียจะชอบเรื่องของหาดทรายชายทะเล ชอบเรื่องของช้อปปิ้งเนี่ยแหล่งบริเวณเหล่านี้ใช่หมดเลยของนักท่องเที่ยวอินเดีย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากคนกรุงเทพไปด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เองเนี่ยเราก็เห็นสัญญาณบวกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า commercial flight ที่บินตรงมาจากอินเดียเนี่ยก็จะเข้ามาที่กรุงเทพเข้ามาที่ประเทศไทยเยอะมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปลายปีนี้นะคะท่านรองผู้ว่าการที่ดูในเรื่องของตลาดอินเดียเนี่ยท่านก็บอกเลยว่า
ค่ะ
ปี 62 เรามีนักท่องเที่ยวอินเดียประมาณ 1.9 ล้านใช่ไหมคะ แต่ในปี 65 เนี่ยนะคะ เราคิดว่าเราจะได้มากกว่า 50% ก็คืออยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคนค่ะ
ค่ะแล้วโจทย์ชัดเจนว่าเขาต้องการอะไรเดี๋ยวตอนนี้เราไปต่อยอดต่อหาวิธีดึงดูดให้เขามาจับจ่ายอยู่กับเรานานยิ่งขึ้นนะคะ
ตอนค่ะโจทย์ชัดเจนค่ะ ค่ะ
นอกจากนักท่องเที่ยวต่างชาติจริง ๆ แล้วเราเองก็อยากจะให้คนไทยเที่ยวในไทยด้วยกัน คนกรุงเทพเที่ยวกรุงเทพด้วยกันเพราะว่ากรุงเทพมีการพัฒนาอยู่ตลอดอยู่แล้ว เราเห็นแลนด์มาร์คใหม่ๆ เห็นการปรับปรุงพื้นที่อยู่ตลอดเลย ดรยุ้ยอยากจะเล่าถึงแผนอะไรที่เราเตรียมพร้อมไปบ้างคะและอยากจะให้คนไทยคนกรุงเทพมาเที่ยวในพื้นที่เราเองยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าในนโยบายท่านผู้ว่า 216 นโยบายเนี่ยนะคะก็จะมีนโยบายเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่หลายอย่างเพราะว่าการท่องเที่ยวจริงๆแล้วมันคือเศรษฐกิจนะคะซึ่งสิ่งแรกที่เราทำก็คือว่ามี
ค่ะ
12 เดือนใช่ไหมคะ 12 อีเวนต์ก็คือจะมีการจัดเทศกาล
ค่ะ
12 เดือนอย่างเดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลหนังนานาชาตินะคะคือการจัดเทศกาลแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นการเรียกกระตุ้นคนต่างชาติเข้ามาแล้วเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในด้วยนะคะคำว่าภายในเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าคนต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพนะคะจริงๆคนกรุงเทพด้วยกันเองด้วยก็จะเป็นสามารถที่จะมาจับจ่ายแล้วก็รู้สึกว่ามีกิจกรรมในเชิงการท่องเที่ยวสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้นนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยจริงๆเรามีเรื่องที่ไปไกลกว่านั้นอีกหน่อยคือว่าเรามีการนโยบายหนึ่งในการจัดทำคล้ายๆว่าเศรษฐกิจย่านนะคะหรือว่าเรียกกันว่า
ค่ะ
Creative Economy คือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วในกรุงเทพเนี่ยมีมันไม่ใช่แค่กรุงเทพคำว่ากรุงเทพจริงๆแล้วมีย่านที่น่าสนใจหลายย่านมากนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ทำมันขึ้นมาให้นำเสนอขึ้นมาให้เห็นว่าจริงๆแล้วกรุงเทพมีมากกว่าสิ่งที่คุณเห็นมีย่านเยอะแยะไปหมดนะคะอันนั้นก็จะเป็นแผนที่เรียกว่าระยะสั้นเหมือนกันที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจย่านต่างๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในระยะถัดไปนะคะซึ่งก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะร่วมมือกับทางการท่องเที่ยวนะคะเพราะว่านอกจากเศรษฐกิจย่านที่เราทำออกมาเนี่ยเป็นการกระตุ้นย่านเองเพื่อให้ในย่านนั้นเนี่ยเกิด เศรษฐกิจหมุนเวียนที่ดีขึ้นนะคะเราคิดว่ามันก็เป็นการสร้างภาพรวมสร้าง branding โดยรวมของกรุงเทพมหานครเนี่ยในการจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ของดีเรามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องของการประชาสัมพันธ์การจะทำให้คนทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยเองเรารู้แล้วก็ออกมาท่องเที่ยวมาจับจ่ายกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจกันเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเห็นการทำงานอย่างต่อเนื่องแน่นอนวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่มาร่วมพูดคุยกันและเดี๋ยวเราน่าจะมีโอกาสไปเดินสำรวจบริเวณนี้กันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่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 ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ